ถึงแล้วดูบัว ดูบัวคาเฟ่ ไหนละบัว โอ้เหมาะเลยได้ที่กินข้าวแล้วเรา เจอกระต๊อบละ เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวตรงกระต๊อบนี้ดีกว่า คนขับรถเฝ้ารถไป สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงมิตรมาไกลถึงนครชัยศรีแล้วครับ เจ้านายมาเที่ยวคาเฟ่ชื่อดัง คาเฟ่ดูบัว นครชัยศรีและนครปฐม จังหวัดนครปฐม คนขับรถก็ ส่งเจ้านายลงแล้วครับ เข้าไปนั่งตรงนี้ก็ได้มั้ง คนขับรถนั่งกินข้าวตรงกระท่อมนี้น่าจะได้อยู่นะ มุดรั้วแล้วกัน มุดรั้วเข้ามาตรงนี้แล้วครับ แจม คนขับรถมานั่งกินข้าวตรงนี้แล้วกันครับ เตรียมอุปกรณ์มา เดี๋ยวจะไลฟ์สดตรงนี้เลย ถอดหน้ากากก็ได้มั้งตรงนี้ จอดรถไว้ตรงนี้ครับ ข้างรั้วเนี่ย ลานจอดรถกว้างอยู่ครับ อันนี้คือทางเข้ามานะครับผมจากถนนหลัก ถนนเส้นบางเลน เส้นบางเลนนครปฐมนครชัยศรีครับ ข้างในก็น่าจะมีร้านอาหารร้านกาแฟ ฟาร์มให้เด็กๆเล่นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรครับแต่ว่าคนขับรถจอดรถตรงนี้ก็รอแถวนี้แล้วกันครับ มีบึงบัวตรงนี้ ศาลารอเตรียมข้าวมาแล้วครับ วันนี้มีอะไรเดี๋ยวมากิน ดูว่าเจ้านายจัดอะไรมาให้บ้าง น้ำหนึ่งขวด มีอะไรเนี่ย โอ้มีอาหารญี่ปุ่น แซลมอนกับข้าวปั้นด้วยครับ เจ้านายวันนี้จัดให้ นี่อะไร เป็ดหรือไก่ไม่รู้ครับ เป็ดมั้งเนี่ย อ๋อมีหน้าเลยมีน้ำจิ้ม แจ๋วแจ๋ว แก้วเลย เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมบรรยากาศแล้วกันครับเพื่อนๆ เตรียมอุปกรณ์ก่อน เราจะไลฟ์เราจะไลฟ์ ถอดเคสออกก่อน ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศครับ อยู่กลางทุ่งอย่างนี้กลางแจ้งอย่างนี้เสียงรบกวนก็ต้อง ใส่ ปุกปุยนี้ไว้หน่อย โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันครับ เจ้าของที่เขาคงไม่มาไล่นะ มาครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับผม แล้วให้ดูบรรยากาศ ป่าบัว เดี๋ยวผมจะกินข้าวแล้วทีนี้อันนี้ก็ย้อนแสงไปหน่อย ฟ้องแต่สัญญาณอ่อนตลอดเวลาเลย ได้ละ อุปกรณ์ไลฟ์ผม กินข้าวกันครับเพื่อนๆวันนี้อาหารหรูมาก บรรยากาศสุดยอด กินข้าวกันครับ ทักทายยามสายๆครับผม สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว มาที่คาเฟ่ดูบัวนครชัยศรีนครปฐมครับเพื่อนๆ อ่าข้างในก็มีกิจกรรมเล่นกัน คนขับรถก็กินข้าวไป สัญญาณอ่อนจังเลยอะตรงนี้อินเทอร์เน็ต ทำไมอ่ะ กลับมากล้องหน้าแล้วกัน อินเทอร์เน็ตสัญญาณอ่อนมากครับตรงนี้ โอเค stop recording อินเทอร์เน็ตสัญญาณอ่อนมากครับตรงนี้ โอเค stop recording กินข้าวครับกินข้าว มาครับเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันครับ วันนี้กินหรู กินเป็นไหมเนี่ย มาครับผม มีแซลมอนย่างเลยครับ จัดไปมื้อนี้พิเศษ บรรยากาศหลักล้านครับ เสียง ทักทายเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ลุงอยู่ที่คาเฟ่ดูบัวนครชัยศรีครับผม พาเจ้านายมา เที่ยววันหยุดวันพ่อครับ ก็มากินข้าวกัน มาเป็นกันครอบครัวใหญ่เลยแหละครับ แต่ว่าลุงจอดรถตรงมุมนี้แล้วก็มุดรั้วเข้ามา <coughs> เขาคงไม่มาไล่นะ สวัสดีครับ พี่มนา สวัสดีพี่มนานะครับผมมาครับพี่มากินข้าวด้วยกัน เพิ่งมาถึงที่คาเฟ่ดูบัวนครชัยศรีนครปฐมครับผม ส่งเจ้านายลงแล้วจอดรถก็เลยมุดรั้วเข้ามานั่งตรงกระท่อมนี่ครับ กินข้าวครับพี่ เจ้านายสั่งแซลมอนย่างกับข้าวปั้นให้ พี่มนาหยุดไหมครับวันนี้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ภาพเสียงผมเป็นไงบ้างครับแถวนี้อินเทอร์เน็ตน่าจะอ่อนอยู่นะ เพราะว่ามันฟ้องตลอดว่าสัญญาณอ่อน เดี๋ยวให้ดูมุมด้านหลังดีกว่าครับ กล้องหลัง เป็น บึงบัวครับผม มุมไหนดี พี่มนาไปไหนนะครับเก้าโมงถึงเที่ยงทำงานเหรอครับ ผมยาวทั้งวันนะครับวันนี้ เสร็จจากนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อครับ สวัสดีป้านิ่มนะครับขอโทษทีผมกำลังกินข้าวอยู่ ขออภัยนะครับผม พอดีลุงมิตร พาเจ้านายมาเที่ยวที่ บึงบัวคาเฟ่นครชัยศรีครับผม ส่งเจ้านายลงเรียบร้อยแล้วลุงมิตรก็ มานั่งกินข้าวตรงศาลาริมบึงนี่ครับผม อ๋อพี่มนาก็ทำงานเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่ไกลหน่อยครับผม ไม่รู้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้าง ทักทายกันนะครับพี่มนาก็ทักทายป้านิ่มด้วย ขอบคุณพี่มนาขอบคุณป้านิ่มนะครับ เข้ามาทักทายลุง หิวข้าวมือไม้สั่นเมื่อเช้ากินแต่กาแฟกับขนมปังมา ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาไกลขนาดนี้ <laughs> วิ่งบรมราชชนนีมาแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาตรงศาลายามมหิดล ก็วิ่งเส้นบางเลนมาครับ ขอบคุณป้านิ่มขอบคุณพี่มนานะครับเข้ามาทักทาย ทักทายกันนะครับเพื่อนๆลุงมิตรทานข้าว ทานข้าวกันหรือยัง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว มื้อกลางวันผมวันนี้วิวสุดยอดมากเลย อะไรให้ดูบรรยากาศนะครับ โชคดีที่วันนี้แดดไม่แรงครับ ถ้าสายกว่านี้ไม่แน่